สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ นี่เราก็เอามาลงจอด ถึงที่เราแล้วนะครับนี่อยู่หน้าร้านเราแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงที่เราล้างนะครับ
ล้างไม่หายเนี่ยบอกเลยว่าต้องยกคาบูใหม่
นี่คราบตัวนี้ก็ยังไม่ ไม่ล้างยังไม่ออกดีนะครับเดี๋ยวเอาสไลด์มาชุบ นี่ก็เริ่มขาวๆแล้วครับ เริ่มที่จะขาวๆ ปุ่นก็เริ่มที่จะออกนี่ดูครับความสะอาดสะอ้านก็จะเริ่มมาแล้วครับ เบาะ มีมีขาดนิดหนึ่ง ภายในครับ โล่ง อันนี้ก็ กระจกก็ถ้าไม่นี้ เดี๋ยวเช็คดูราคาก่อนนะครับถ้ามัน ไม่แพงก็ซื้อเปลี่ยนครับดูให้มันดีก่อน แต่อันนี้คือเราล้างก่อน ให้ขัดให้ถูเอาสไลด์มามาล้างอีกรอบหน้าก่อน นี่ครับภายในครับ ยังสะอาดสะอ้านอยู่ครับ ถือว่าสีอะไรก็ยังนี่ครับเดิมๆขัดหน่อย
ขัดไปเงาแบบ
อันนี้ก็จะเป็นอะไรโลโก้อะไรจากญี่ปุ่นอะไรเขาแล้วมั้ง ตัวนี้ก็นี่ตัวยกอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับอุปกรณ์ยังอยู่ครบ เดี๋ยวเราจะกระเด้งกระโดนเดี๋ยวจะโทรถาม ช่างบอยหน่อย จะกระโดนได้ไหม เนี่ยมันไม่ยากนะนี่ยก ยกลงแล้วยกขึ้นเองเลยมั้งฮะ
ช่างจริงล่ะ
ช่างสิงห์บอกว่าแกทำได้ เดี๋ยว เอาหัวมาถอดลงเลยปึ๊ด
โว้เฮ้ยถอดหัวลง เฮ้ย โอ้
ถอด
ตัดตัดยับ
ถอดลงเพราะว่าเรามีเทรลเลอร์เราย้ายแล้ว
เก็บเราก็มี
อืม
ตัดเลย นู่นจงเจริญนู่นแล้ว
ขายเนาะขายหัวได้สักตะหมื่นหนึ่ง ไอ้หัวไอ้ข้างบนก็ถอดออกมานี่เลยเนี่ยไอ้ก้อน ถอดถอดไฟไอ้ราวไฟนะ ถอดออกมา
ทำไม
ต้องทำสีใหม่มันขึ้นสนิมแล้ว ไอ้กันศาสตร์ทางโน้นไอ้ที่เตะก็ถอดออก ไอ้กันศาสตร์ โอ้ยไม่ไม่ไม่ต้องถอด ไอ้ตัวนี้ตัดแต่งเอา ตัดแต่งเอาก่อน
เศษอันละห้าร้อยนี่ สองอัน ซื้อคู่มัน ทุกวันเสาร์ ซื้อ ที่ที่วันถู
สิ่งที่จะต้องทำก็มีแค่นี่ครับไอ้ตรงชายบันไดขึ้น ส่วนไอ้เหล็กที่หายไปที่โทรไปถามแล้วว่าน่าจะตกอยู่บนหกล้อเดี๋ยวเขาเอามาให้ นะครับ ไอ้ตัวไอ้ตัวข้างนี้มันน่าจะขี้เรหน่อย เนี่ยน่าจะ
โอ้เก็บงาน
อ๋อแต่มันไม่หักนี่หว่าฮะ
มันไม่หัก
ไม่ฮะเวีย นก
โอ
ช่างอื่นถอด้ตั้งแต่แรกน็อตแค่ตัวเดียว
แค่วิ สอง
สองตัว
ก็โป้โป้แล้วก็
มันก็ไม่เสีย
หน้าหลัง
ให้ช่างสิงห์เขา
อันนี้เราต้องถอด ทำสีใหม่ สีดำ
สีเดิมไม่สวย สีดำโลก
เดี๋ยวเอาไอ้สเปรย์นู่นมาฉีดมันก็เงาแล้วไป เดี๋ยวเราจะไป รีวิวรถหกล้อหน่อย รีบล้างให้มันสะอาดเก็บให้มันสะอาดก่อนแล้วก็ ไปล้างไอ้มักไฟด้วยให้มันสะอาดภายใน เดี๋ยวก็จะพาเรือไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเอาถังน้ำมันมาวางนี่ เอาถังน้ำมันมาวางตรงนี้
ไหน
เรือไอ้ตรงต้นข่อยให้มันโล่งเอาไม้ออกให้หมด เอาถังน้ำมันมาไว้นี่เวลาขึ้นเติมเติมเนี่ยออกนี่ ขึ้นเติมนี่ออกนี่ได้แล้วก็ถ้า ใครอยากเติมก็มาเติมตรงนี้
เปิดเพลง
มันจะได้ ดู เนี่ยตรงเนี้ยเป๊ะเลยดึงสายมาเติมนี่ก็ได้อันนั้นก็ได้
ต้องเอาตู้ไว้ข้างล่าง
ตู้วางเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงไหนไอ้ไอ้นี่แหละ
ให้รถจอดข้างล่าง
นั่นแหละ
จอดแล้วก็
เดี๋ยวจะรื้อพวกนี้ออก ให้โกนล้างนี่ก่อนนี่ล้างหัวเก๋งก่อน ให้มัน เดี๋ยวช่างสิงห์เขาถอนมันก่อนครับถอนมันเสร็จช่างสิงห์ก็จะมานะครับก็มาช่วย รื้อเก็บรายละเอียดเบาะถอดออกเลยนะก่อน เอาไปคุมใหม่ ถอดออกมา ถอดออกทั้งสองข้างแหละ เอาไปหุ้มหุ้มหุ้มแต่ข้างล่างเอา นี่ก็ได้แล้ว เดี๋ยวจะกระเด้งจะกระโดนให้ดูครับ เดี๋ยวจะยกกระเด้งเองเลยมั้ง เพราะว่าอุปกรณ์เรายังมีครบอยู่ เดี๋ยวให้ช่างสิงห์เข้ามามายกกระเด้งเองเลย นี่ จวดแน่นอนครับพี่น้อง ไอยูดีนี่เดี๋ยวก็ถอดออกเลยโลโก้ยูดี เดี๋ยวไปหาไอ้โลโก้ของฮีโน่มาใส่
ไปจังพวกพี่อ่ะพันห้า
ฮะ
จังอ่ะ
เจ้านี่คือจังนี่อุ้ย
ตีมันมันเป็นแค่ฝาครอบ ฝาครอบไอ้เนี่ยเหมือนในกระจังอย่างเงี้ย เนี่ยมากระจังนั่น มันเป็นสี่เหลี่ยมของพวกพี่อ่ะสวย
เจ้านี่เป็นของอะไร
อันเนี้ยมันเอาแต่นี่ออกแล้วก็มันเป็นฝาครอบประมาณเนี้ย นี่ สี่เหลี่ยมอ่ะสวย
เออสั่งมาเลยนน
สั่งได้สั่งได้หมดเลยมีของหมด
ไอ้ตัวนี้
พวกไอ้กันศาสตร์นี่ก็ประมาณ
เอออันนี้มันอยู่สวยแล้วมันอยู่สวย
คู่ละแปดร้อย คู่ละคู่ละแปดร้อย ลีด สองข้าง
ดูเนี่ยแค่ช่างสิงมาเคาะวันเดียวน่าจะเสร็จครับตรงนี้ ดึงวันเดียวน่าเสร็จ เพราะว่ามันไม่ได้เสียศูนย์ไร แค่ดันออกมานะครับ แล้วก็โป้สี แล้วก็เก็บไอ้ตรงไหนนิดๆหน่อยๆก็พ่นเก็บเก็บเอาครับ เราไม่ต้องไปเน้นไปประกวดหรือว่าทำสีเหลืองเลยวะ ฮะ สีเหลืองเลยไหม
สีเหลืองเนาะ
มือ อันเหลืองรุ่นใหม่เขาอะ แจ่มเลย
ปั๊มสีใหม่อ่ะสวยเลย
นั่นแหละเดี๋ยวขัดดู แล้วมันนี้ช่างมาแล้วก็ สาดเลย เดี๋ยวเรียกสีก่อนเรียกสีก่อน เราจะทำสีอะไร
นี่นี่คู่เอเจ็ดร้อยนี่สีขาว
ฮะ มามีสีขาวแล้วไงมันเดี๋ยวมันจะหาว่าเราเนี่ยเอาสีอื่น
เหลืองแล้วคนไม่โกเลย
<laughs> เออ อ๋อเดี๋ยวจะเปลี่ยนใจแล้วจะทำสีแล้วพี่น้อง
โอ้เปลี่ยนได้วัน
เฮ้ยมันจะกระเด้งจะกระดอนแล้วครับพี่น้อง ฟิล์มก็ยัง ดูดีครับยังมืดดีอยู่ โอ้นี่ก็วิ่ง เครื่องเดี๋ยวเรายกหัวตัวนั้นออกก็เอาน้ำยาเก็บรั่วซึมให้มันดีเลย ล้างให้สะอาดก่อนเด้อ เอาหัวลงแล้ว นี่
ไหนอะไรเก็บไว้ดู
พวกตรงไหนซึมนะเครื่องอ่ะ
อันไหน
เจ ซี เอ็ม อ่ะ
อ๋อไม่มีซึมเลย
นั่นแหละล้างให้มันเงาแวบ เหมือนของใหม่เลย
ยังไงยังไงก็ถ้าอยากเก็บเลยอ่ะ ใส่เกียร์หกให้ได้
<laughs>
วิ่งเร็ว วิ่งเร็วมาก
มัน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 เป็นระบบลูกหมากแล้วใส่หัวนี้ไปมันก็จะเป็นสายมันอยู่ไหมนี่
ซึม
อ่ะก่อน สายมันอยู่ไหมสายเกียร์น่ะ
มีแต่ลูกหมากข้างล่างไม่ตก
ไอ้รุ่นนี้มันเป็นสายเกียร์แต่
จำไปปัดเออหล่อเลย เพิ่มเลยไอ้
เป็นลูกหมาก
ลูกมัง
เหมือนซิงเนเทคเลย
ว่าลมมาก็ต้องเปลี่ยนเป็นสายเป็นเกียร์สาย เดี๋ยวหาสายเกียร์มาใส่ทีนี้มันก็จะใส่ง่าย ง่ายกว่าเดิม เอา ก็เริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ
ดูดูกันน้ำเงินหล่อไหม
แล้วก็นี่เอามาดู
สวยเลย
นี่นะครับเรียงแถวกันอยู่ไอ้ก้อนไอ้นู่นกันจังหน้านู่นก็เดี๋ยว
กดไว้
เราไว้หรือจะสั่งเลดมาใส่วะ นั่นเท่าไหร่วะ
ไปเปื่อน
เดี๋ยวมีตังก่อนใจเย็นๆ
ก็ทำสีพอ
เออเดี๋ยวช่างสิงมาก็ถอดทั้งทำสีไป
ทำสีแล้วก็ซื้อสติ๊กเกอร์ไอ้เนี่ยฮีโน่มาใส่
เออโลโก้ให้มัน
โลโก้ฮีโน่มาใส่ให้เหมือน
เออ
เอาปีกนก ปีกนกไม่เอาเอาเหมือนกันเลย
เอาเหมือนกันนี่แหละให้มันเป็นกระจังเดียวกันให้หมด เอ้ยเอาไอ้กระจังนู้นมาใส่ด้วยก่อน ไอ้กระจังที่เองถอดไว้อยู่โกดังล่ะอยู่ไหนล่ะ
เฮ้ยนี่มันเป็นของ ไอ้คันใหญ่
ซื้อแต่นั่นเฉย
ไหนไอ้
เอามาใส่สิไอ้ของเองอ่ะเออ
โลโก้ก็นี่เนี่ยถอดมาใส่นี่คืน
ฮะ น่ะ
ๆก็มาใส่คันนี้แล้วก็
ก็ธรรมดานี่วิน
นั่นแหละมันมีกระจังนี่อยู่นี่ไง
ลองกัดอนุห้อง ชายลางคันสองกัดโจลตัวเฮ้ย กัดชายลางโจล
ถอดออกด้วยหน่อยชายล่างมันมันบุบเบี้ยวแล้วถอดออก
บ้าเลย เอาอินเดียตัดน็อตออกสองตัว
ถอดออกแล้วก็เอา กันชนลงนิดหนึ่ง เอาฝากติดตามครับ ช่วงนี้ไม่ได้วิ่งงานครับแต่ว่าจะวิ่งอยู่นะครับพรุ่งนี้น่าจะได้วิ่งกันอยู่นะ เอาสวัสดีครับ